รายการของเบลเยียมคัพฮะวันนี้ตีสองครึ่งอันเดอร์เลชอันดับ สี่ ของลีกจะเปิดบ้านเจอกับเวสเตอร์โลที่อยู่ในอันดับ แปด นะครับอันเดอร์เลชเนี่ยมีช่วงเวลาโปรแกรมการแข่งขันในรายการบอลถ้วยด้วยนะ พวกเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นในรายการของยูโรป้ารอบ league stage นะฮะแล้วก็ผลงานของอันเดอร์เลชในรายการของยูโรป้าเองเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้กับทีมไหนเลยนะครับล่าสุดนี่เปิดบ้านเสมอกับปอร์โต้ไป สองสอง เกมในลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไปเสมอกับทางด้านของฮิลิวินมา ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายฮะ หกถึงเจ็ด เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยอันเดอร์เลชไม่แพ้กับทีมไหนเลยนะครับนอกจากนี้ในรายการของเบลเยียมคัพฮะเกมก่อนหน้านี้รอบคัดเลือกก็ไปถล่มทีมรองบอลมาถึง สี่ศูนย์ โดยรวมค่าเฉลี่ยของอันเดอร์เลชครับแปดเกมนับเฉพาะในลีกเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแถมยังยิงประตูคู่แข่งไปถึง สิบเจ็ด ประตูเสียเพียงแค่ ห้า ลูกเท่านั้นอันเดอร์เลชในบ้านดีมากฮะฝั่งของเวสเตอร์โลนะครับเวสเตอร์โลเองเป็นทีมที่เล่นเกมในบ้านดีฮะปีนี้เวสเตอร์โลเก็บแต้มในบ้านดีมากแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยดูมีปัญหาผมนับแค่เฉพาะลีกเท่านั้นรายการของเวสเตอร์โลช่วงที่ผ่านมานี่สัปดาห์ก่อนเสมอกับ เค เอ เอ เกนไป สองสอง ฮะชนะค็อกไทบุกไปแพ้เชอราลัวชนะเดนเดอร์ สองศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของโมลินบิกในรายการบอลถ้วยก่อนที่จะผ่านเข้ารอบมาถึงรอบนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเกมในบ้านหมดเลยนะครับเวสเตอร์โลเนี่ยตั้งแต่เปิดลีกมาฮะพวกเขาเล่นเกมเยือนไปทั้งหมดเจ็ดเกมชนะเพียงแค่สองเท่านั้นยิงเก้าเสียสิบสามแตกต่างจากเกมในบ้านที่ยิงถึงยี่สิบเสียไปสิบสองประตูนะครับความพร้อมของคู่นี้เนี่ยทางฝั่งของเวสเตอร์โลครับน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย line-up ที่ออกมาก็เป็นแผนเดิม สี่สองสามหนึ่ง เซอร์เก้ซีดอชุกอัลฟี่เดวินแล้วก็เกรฟินโยนะครับจะเป็นตัวในแผงเกมรุกขณะที่ผู้รักษาประตูเป็นสตินสตินเนนนะครับฝั่งของเจ้าถิ่นอันเดอร์เลชใช้แผน สี่สี่สาม ฮะแนวรุกเป็นทางด้านของแอนเดอร์เดเยอร์ฟรานซิสอามูซูแล้วก็แคสเปอร์ดอลเบิร์กตัวเก่งตรงกลางแมดริดเป็นตัวเก็บกวาดเหมือนเดิมอันเดอร์เลชเป็นทีมที่เล่นในบ้านดูดีนะครับเวสเตอร์โลเกมเยือนก็อย่างเน่าฮะวันนี้สื่อเปิดมาให้เจ้าถิ่นดูดีกว่าที่จุดเจ็ดห้าก่อนแข่งไหลล่วงหน้าไปที่หนึ่งเมตรเจอกันมาในลีกนี่ปรากฏว่าอันเดอร์เลชเปิดบ้านเสมอกับเวสเตอร์โลไป สองสอง ฮะแล้วก็บุกไปชนะเวสเตอร์โล สามหนึ่ง ห้าเกมหลังที่เจอกันมีเวสเตอร์โลชนะหนึ่งครั้งนะครับเสมอหนึ่งครั้งที่เหลือเนี่ยเป็นทางด้านของอันเดอร์เลชที่ทำผลงานได้ดีคู่นี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะถ้ามีไม้กั้นเปิดมาที่ประมาณจุดเจ็ดห้าหรือประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีสามประตูขึ้นไปและเป็นรายการบอลถ้วยด้วยนะครับถ้าเป็นงานนะผมว่าก็ต้องน้อมรับอย่างน้อยผมว่าอันเดอร์เลชมีในบ้านหนึ่งประตูนะครับอยู่ที่ว่าจะมีเม็ดสองมาหรือเปล่า